สวัสดีครับ ไป ลงภูทับเบิก ลงพื้นแล้วพี่น้องมาเนี่ย กำลังเดินทาง กลับครับ มาพอบรรยากาศ ฝนตก ลงภูทับเบิกนะครับเพิ่นก็เตือนแล้วว่าให้ใช้เกียร์ต่ำ ใช้เกียร์ต่ำครับ เบรกเป็นบาทครับ อย่าเบรก ข้าง ถ้าเบรกข้างมีโอกาสที่จะ เบรกใหม่ครับ บรรยากาศขาลงครับพี่น้อง นี่ลงมาหานี่ยังเคย ใต้ เป็นช่วงใต้ก้อนเมฆ นะครับบางหัน เขาสิอยู่เทิงขี้ฟ้า ถ่ายบรรยากาศครับอันนี้เป็นช่วงระยะขาลงครับ นี่ ขาลง พอดี จุดที่หมองอยู่หมองพักที่อยู่หมองพุ่นครับ นะครับ ลงมาแล้วก็สิพอ มันก็เลยขึ้นไปอยู่ข้างบนนั้นมันก็เลยเป็น เมฆครับ เมฆสีอ้อม ตอนนี้เมฆกำลังสิหาย หันลงมาซากว่านี่ มองจากมุมข้างบนมากก็สิเห็น บรรยากาศของ ยอดเขาภูทับเบิก ข้างล่างครับ ข้างล่าง พาพี่น้องลงแล้วนะครับ ไป ลงต่อ ครับ ลงมาหน่อยนึงนะครับพอบรรยากาศดีก็เลยจอดเก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเบิ่งว่า ตามจริงเราอยู่เทิงภู ทับเบิกมันเป็นก้อนเมฆก้อนหนึ่งครับ มันก็เลยเป็นบ่เห็นข้างล่าง อันนี้ลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวแล่นลงไปเรื่อยๆ คดเขียวครับ ได้เรื่อยๆครับ ครับ ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศครับแต่ว่า ทางลงก็ ว่าได้นะครับแต่ว่าทางขึ้นอันตรายเวลาขึ้นก็ ถ่ายรูป แล้วแต่รถติดนะครับ โอ้ยมองอยู่ตั้งพุ่นครับ ของพัก